คู่ของคุณจะไม่ปล่อยให้คุณรอนาน ไปมากกว่านี้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเร็วๆนี้เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ หรือเขาจะเข้ามาให้ความชัดเจน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ Congratulation นะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ครึ่งเดือนหลังกันยายน 2568 16 ถึง 30 กันยาต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ ดวงชะตาความรักของคุณกำลังจะค่อยๆชัดเจน คนในความสัมพันธ์ของคุณกำลังค่อยๆสร้างความชัดเจนให้กับคุณนะหรือหากคุณโสดอยู่ก็ต้องบอกเลยคู่ของคุณจะไม่รอให้คุณรอนาน จะไม่ปล่อยให้คุณรอนานแล้ว เขาน่าจะหาทางนะที่จะมาเจอคุณละนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าก่อนหน้านี้คู่ของคุณเขาอาจจะอยู่ใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะแต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้พลังงานของเขามันมีการ take action อะไรบางอย่าง นั่นหมายความว่าเขาน่าจะพยายามที่จะหาหนทางในการที่จะมาเจอคุณแล้วนะ หากคุณโสดอยู่เนาะก็ต้องบอกเลยคู่ของคุณเขาน่าจะเริ่ม take action แล้วเขาน่าจะไม่ได้อยู่นิ่งๆนะเขามีความพยายามที่จะแบบ ขวนขวายหาทางมาเจอคุณบ้างแล้วนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะคะคลุมเครืออยู่ในช่วงเวลานี้ก็ต้องบอกเลยว่าดูเหมือนเขากระตือรือร้นที่จะชัดเจนกับคุณแล้วนะดูเหมือนเขาจะ take action หรือทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วนะคะแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันงอนกันไม่เข้าอกเข้าใจกันดูเหมือนเขาว่า มันดูเหมือนกับว่าเขาน่าจะมีความพยายามเนาะในการที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะเพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยายนนี้นะคุณจะมีความคืบหน้าในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าคนในความสัมพันธ์ของคุณเขาจะ take action แหละนะไม่ว่าจะเป็นแฟนของคุณก็อาจจะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นหรือคนที่ ไม่ให้สถานะ ที่ชัดเจนกับคุณเขาน่าจะพยายามชัดเจนกับคุณนะมีความคืบหน้าที่จะชัดเจนกับคุณมีความคืบหน้าในการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นหรือแม้กระทั่งหากคุณโสดอยู่นะคะดูเหมือนกับว่าคู่ของคุณในช่วงเวลานี้ดวงชะตาของเขาเริ่มมีความคืบหน้าความการเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้นแล้วไม่ได้รอคุณอย่างเดียวดูเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างเข้าหากันดวงชะตาอาจมีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกันหรือมีโอกาสที่จะได้พบเจอกันในเร็ววันนี้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะนั้นต้องบอกเลยว่าครึ่งเดือนหลังกันยานี้คู่ของคุณจะไม่ปล่อยให้คุณรอนานเขาจะเข้ามาสานสัมพันธ์หรือให้ความชัดเจนกับคุณโดยเร็วอย่างแน่นอน นะใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ